หวานยิ่งกว่าในหนัง ซุปตาร์ฉลองครบรอบแต่งหนึ่งปีทำสาวทั่วโลกอกหัก ชีวิตคู่แฮปปี้ชื่นมื่นสำหรับซุปตาหนุ่มเทเลอร์เลาเนอร์ เทเลอร์ลอดเนอร์ หมาป่าหนุ่มจาก ทไวไลท์วัย สามสิบเอ็ด ปีหลังควงหวานใจเทเลอร์โดมสละโสดขยับสถานะสู่สามีภรรยา และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นวันครบรอบแต่งงานหนึ่งปีของทั้งคู่งานนี้หนุ่มเทเลอร์ ก็ได้แชร์โมเมนต์หวานเจี๊ยบกับภรรยา ยี่สิบหก ปีพร้อมข้อความในใจว่า สามร้อยหกสิบห้า วันแล้วที่ได้รับเกียรติให้เรียกคุณว่าภรรยาของผม ในแต่ละวันผมรู้สึกขอบคุณมากขึ้นขอบคุณที่ทนกับผม ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายเสมอไปรักคุณมากมาลุยปีที่สองกันเถอะ ด้านภรรยาสาวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์เช่นกันว่า My best friend และ I love you so much.